ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับขอรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็น เอ่อ ต้องบอกว่า ในที่สุดผมก็มีรังคร็อกดัลโลกับเขาสักทีหนึ่ง นะครับ ก็ต้องบอกว่ามัน ได้มาเพราะว่าเกมเขาแจกเนาะผมขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับ ก็พอดีเกมเขาแจกเราก็เลยได้ อีกหนึ่งตัวแน่นอน แต่ทีนี้ต้องแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆที่แลกม้า เอ่ออาตัวนาร์นะครับแลกม้าอาตัวนาร์ มันไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ มันไม่สามารถทำเป็นสีแดงได้ นะครับ เออซึ่งตอนที่ผมแนะนำคลิปอะตอนที่ผมทำคลิปแนะนำผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้ ผมไม่รู้ว่ามันมีเงื่อนไขนั้นอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ คือถ้ารู้ว่ามันมีเงื่อนไขนั้นอะผมก็จะเชียร์ให้ เออเพื่อนๆทำอาตัวนาร์เอง จะดีที่สุด นะครับ เออผมจะผมจะเชียร์ในเชิงนั้นมากกว่าไม่ไม่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันบางทีเราอยากจะเปลี่ยนสีอะเราอยากจะแบบ เออมีม้าอาตัวนาร์สีแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ชอบสีขาวนะ ซึ่ง คือข้อเสียของอาตัวนาร์เนี่ยสีขาวอ่ะมันมันไม่ได้ต่างกันกับม้า tier เก้าไงอ่าใช่ไหมนึกออกไหมเก้ากับสิบอ่ะสีมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นม้าสีแดงอะครับ มันมันเลยดูแตกต่างมันเลยรู้ว่าอ้อเนี่ยม้าสิบประมาณเนี้ยซึ่งมันแค่นั้นจริงๆนะมันแค่นั้นแต่ก็บางคนมัน ต้องการภาพลักษณ์อะเนาะต้องการรูปลักษณ์ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเปลี่ยนได้แล้วหรือยังนะแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือยังไม่ได้นะครับส่วนรังคร็อกดัลโลเนี่ยตอนแรกมันมีปัญหาเรื่องของเอ่อบั๊กอยู่นะครับแต่ตอนนี้น่าจะแก้แล้วก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะฮะเป็นคลิป ไปทำ เอ่อเขาเรียกว่า นี่เราเพิ่งเลเวลหนึ่งเลยผมเพิ่งหยิบม้ามาวันนี้เลยนะครับ เราจะไปทำ รังคร็อกดัลโลกัน นะก็ กดขี่ม้าไปจากนั้นให้มาที่กาน่านะครับแล้วไปหาเมรินโดรา อ่าขี่ม้าไปเลยนะครับพยายามเอาม้า เอ่อ tier สิบไปนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ม้า tier สิบในการ เขาเรียกว่าโชว์ ให้กับเมรินโดราดูซึ่ง quest นี้จะเสียเวลาตรงวิ่งไปวิ่งมาหน่อยเพราะว่าเราจะต้องวิ่งไปที่คร็อกดัลโลนะครับคร็อกดัลโลเนี่ยเปรียบเป็นเหมือนเอ่อ เขาเรียกอะไรเป็น ผู้สร้างแล้วกัน เป็นผู้สร้างม้าทั้งสามตนนะครับ อ่า จริงๆสี่นะ เดี๋ยวอนาคตมีม้าสายฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็น เป็นได้ทั้งพ่อและแม่แล้วกัน อ่า ทีนี้เมื่อเรามาหาเมลินโดล่านะครับ ปุ๊บเราก็คุยกับเมลินโดล่า จะมี quest ครับ ตรงนี้ครับ รังคร็อกดัลโล เมล็ดพันธุ์ของคร็อกดัลโลนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆ อ่า ไม่ได้ขี่ม้ามานะครับ ปุ๊บ เพื่อนๆคุย นี่จะไม่มี quest ขึ้นนะครับ แล้วก็เช็คตัว O ด้วยนะ ว่าเราเปิด quest ทั้งหมดหรือเปล่า ก็ เอ่อ เราก็ขี่ม้ามาคุยกับเมลินโดล่านะครับ แล้วก็รับ quest ตัวนี้นะครับ รังคร็อกดัลโล เมล็ดพันธุ์คร็อกดัลโล อันนี้ผมอ่านนิดนึงนะ จะได้แบบว่าเผื่อบางคนไม่ค่อยได้ ไม่ได้อ่านไม่ได้สนใจก็จะได้ดูเนื้อเรื่องตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เมล็ดของคร็อกดัลโล สิ่งนั้นถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งเป็นจินตนาการสินะ ช่างงดงามและน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ การเดินทางกับสมบัติที่เฉิดฉายที่สุดแห่งคามาซิเวียเช่นนี้เหรอ ท่านได้ร่วมทางไปกับเมล็ดของคร็อกดัลโลอื่นๆด้วยหรือเปล่า อาโดนาสลูกคนแรกก็เหมือนกับสายลม ดีเน่ ลูกคนที่สองเป็นดั่งความเปล่งปลั่งของต้นไม้ ดูม ลูกคนที่สาม เจ้าของแห่งเปลวไฟที่ลุกโชนในสนามรบ ทั้งหมดคือเหล่าเมล็ดของคร็อกดัลโล ราชาแห่งม้าในตำนานอย่างไรล่ะ หากท่านร่วมทางไปกับทุกตัวอยู่ ก็ลองไปหารอยเท้าคร็อกดัลโลด้วยกันดีไหม หากนำลูกๆที่ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งเป็นจินตนาการ ไปให้รอยเท้าคร็อกดัลโลดู คงจะไม่มีเรื่องไหนน่าปลื้มใจสำหรับคร็อกดัลโลไปมากกว่านี้แล้ว ท่านอาจจะได้รับของขวัญเป็นรังคร็อกดัลโลที่ปรากฏเฉพาะในตำนานเท่านั้นก็ได้นะ รังแห่งพลังพิเศษที่เชื่อมต่อสามเส้นทาง สายลม ธรณี และเปลวเพลิงให้เป็นหนึ่งเดียว อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็กดไปยังเส้นทางนะครับ เขาก็จะพาเราไปยังรอยเท้านะครับ เป็นรอยเท้าของคร็อกดัลโลนะ เพื่อที่จะนำ เอ่อ น้อง น้องม้าของเราเนี่ยไปแสดงตัวนะ เขาเรียกว่าไปแสดงตัวนะครับ ให้กับรอยเท้าคร็อกดัลโลได้เห็น แล้วเราก็จะได้รับ รังตัวนี้ ถามว่าจำเป็นจะต้อง ทำครบ เอ่อ หมายถึงว่าต้องมีครบทุกตัวไหม ถึง ถึงจะมาทำรังได้ จริงๆไม่นะครับ เพื่อนๆมีตัวไหนมาก่อน เพื่อนๆก็ทำ quest ได้ก่อน อ่า เพื่อจะลดเวลานะ ผมใช้คำนี้นะครับ เพื่อจะลดเวลาในการที่จะแบบว่า เออ ต้องมานั่งพากันไปทำทีละตัวสองตัวอะไรเงี้ย ถ้ามีก่อนก็พาไปคุยก่อนได้เลย แต่แค่จำไว้ว่า เออ ตัวไหนเราทำไปแล้ว ตัวไหนเรายังไม่ได้ทำ เท่านั้นก็พอนะครับ โอเค ถึงเรียบร้อยนะครับ รังคร็อกดัลโลนะ อ่า จริงๆ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรอยเท้า เป็นรอยเท้าของคร็อกดัลโลนะครับ นี่ ชืบรอยเท้าคร็อกดัลโลที่ถ่ายทอดความคิดถึงไปที่ไหนสักแห่ง ชึบ ก็จะมี quest ขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหม จะมีสาม quest ให้เราทำครับ เราก็เอาใครมาล่ะ เราเอาอาโดนัทมาก็วายุเนาะ ชึบ ขึ้นขี่อาโดนัทแห่งจินตนาการเมล็ดแรกของคร็อกดัลโล ตามตำนานที่เมลินโดล่าเล่าให้ฟัง แล้วเข้าไปใกล้รอยเท้าคร็อกดัลโลกันดีกว่านี่แล้วพอเราเข้ามาใกล้ถึงนะครับปุ๊บการกลับมาของอาโดนัทแห่งจินตนาการ รอยเท้าของคร็อกดัลโลที่มีพลังของอาโดนัทแห่งจินตนาการ พลังของอาโดนัทแห่งจินตนาการวนเวียนอยู่รอบๆรอยเท้าคร็อกดัลโล ได้ยินเสียงแห่งความปิติยินดีมาจากรอยเท้าคร็อกดัลโล จบเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะ นี่คือนี่คือเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยน เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนม้ามานะครับ ผมก็จะเอาดีเน่มา เพราะว่า เออเราเรียงแล้วกัน ผมผมในเมื่อเรามีม้าครบเนาะเราก็เรียงให้ครบทุกตัวนะครับ ตามลำดับนะ อ่าโอเค เดี๋ยวตัดภาพเลยนะครับเอาละครับ หลังจากเราได้ม้าตัวที่สองมาเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆวิ่งมาที่รอยเท้าคร็อกดัลโลเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาเมลินโดล่านะ เพราะว่าจะไม่มี quest นะครับ เมื่อเราวิ่งมาที่รอยเท้านะครับของคร็อกดัลโลเนี่ยก็จะมี quest ให้เราทำต่อนะ อ่าโอเค ระหว่างวิ่งมาก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันมี monster นะปึ๊บโอเค คุยกับรอยเท้านะครับปึ๊บจะมี quest ขึ้นมานะครับ รังคร็อกดัลโลคนที่สองธรณีนะอ่าขึ้นขี่ดีเน่แห่งจินตนาการ จากนั้นก็ส่งเรียบร้อยนะครับปึ๊บรอยเท้าคร็อกดัลโลที่มีพลังของดีเน่แห่งจินตนาการ พลังของดีเน่แห่งจินตนาการวนเวียนอยู่รอบๆรอยเท้าคร็อกดัลโลครับ แล้วก็เหมือนเดิมได้ยินเสียงแห่งความปิติเรียบร้อยนะครับ จบแล้วอ่าคืออันนี้มันก็จะง่ายๆประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาม้าตัวที่สามมานั่นก็คือดูมนะครับ เราไปนำดูมมาเอาเอาเอาบักบักบักไป เดี๋ยวไปเอาม้ามาเลยนะครับ ตัวที่สามเรียบร้อยนะครับกับดูมอ้าวล่วง นี่ เวลาล่วงงี้ไม่ต้องซีเรียสขึ้นมาเดินขึ้นมาเป่าปี๊ดหนึ่งทีอ่านะครับ น้องก็จะขึ้นมาได้เอง เดี๋ยวน้องเขาก็จะแบบพยายามขึ้นมานะ ถ้าน้องขึ้นมาไม่ได้ก็เดินให้ไกลๆหน่อย ให้มันแบบมีมีมีช่องที่มันจะสามารถนี่เห็นไหมน้องก็จะวาร์ปขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เราก็ขี่เลยนี่ขึ้นขี่จากนั้นกดรับ quest ปุ๊บอ่าคนที่สามเปลวไฟ ขึ้นขี่ดูมแห่งจินตนาการนี่เหมือนเดิมประโยคเดิมนะครับ การกลับมาของดูมแห่งจินตนาการ รอยเท้าคร็อกดัลโลอ่าได้ยินเสียงแห่งความปิติฝาบเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ของขวัญของคร็อกดัลโลครับ พลังของดูมดีเน่และอาโดนาสแห่งจินตนาการได้มารวมกันอยู่ที่รอยเท้าคร็อกดัลโลแล้ว เสียงของผู้ที่ไม่สามารถทราบถึงตัวตนได้ดังกึกก้องอยู่ในหัว ใช่ท่านหรือไม่ ผู้ที่ดูแลลูกๆของข้าได้อย่างยอดเยี่ยม อ่านี่นะครับแม่แห่คร็อกดัลโลนะฮะชึบพลังทั้งสามได้ผนวกเข้ากันอย่างงดงาม จนทำให้รอบบริเวณสว่างไสวไปด้วยสีสันหลากสีข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้เห็นลูกๆ ที่ข้าคิดถึงแม้แต่ในความฝันมาอยู่ในที่เดียวกันเช่นนี้ ข้าขอแสดงความนับถือต่อท่านผู้ที่ทำให้ลูกๆของข้าเจิดจรัสได้ถึงเพียงนี้และหวังว่าหนทางข้างหน้าของท่านจะรุ่งโรจน์ไปพร้อมกับลูกๆของข้า นี่อ่าเขาก็มีคำอธิบายนะครับหากเปิดเมฆแห่งคร็อกดัลโลที่สามารถรับเป็นรางวัล จะสามารถรับรังคร๊อกดัลโลซึ่งเป็นไอเทมสมบัติของม้ามายาแห่งจินตนาการได้นี่ เรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้น นะเห็นไหม ก็ได้รับฉายานะครับผู้นำม้าในตำนานแค่นี้นะครับเมื่อเพื่อนๆกดใช้ไอเทมตัวนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถเปิดการใช้งานรังคร๊อกดัลโลได้ นะครับมันก็จะประกาศกลางจอแบบสวยงามนะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับปึ๊บกดอย่างนี้นะ ชึมนี่นะครับก็จะประกาศชื่อตรงกลางจอแบบนี้นะ เสร็จสิ้น นะครับเอาล่ะครับทีนี้เมื่อเราเปิดใช้งานนะครับแล้วเราได้ไอเทมตัวนี้มาเรียบร้อยเนาะเรากด เอ่อตัวเมฆนะครับแล้วเราก็จะได้รังคร๊อกดัลโลเก็บไว้ นะ ไอเทมตัวนี้นะครับ เอ่อผมแนะนำว่าถือไว้ในตัวเนาะถือไว้ในตัวแล้วเพื่อนๆก็ไปนำม้า ออกมานะครับ อ่ะยกตัวอย่างอย่างผมเอา อาโดนัทมาก่อนนี่ นะครับผมก็เรียกอาโดนัทออกมาใช่ไหม เสร็จแล้วข้างบนจอมุมซ้ายนะครับจะมี เรียกพาหนะเนาะที่บางทีเราต้องกดเรียกพาหนะนะครับจะมีคลิกขวาเกิดขึ้นครับเป็นคลิกขวารังคร๊อกดัลโล ถ้าเพื่อนๆ อ่าเก็บอันนี้ไป นะชึบนะครับ นี่เห็นไหมคลิกขวาจะกลายเป็นค้นหาตำแหน่งของพาหนะแทน นะครับ อ่าฉะนั้น เพื่อนๆควรที่จะถือรังคร๊อกดัลโลไว้ในกระเป๋านะเพื่อที่จะได้สามารถใช้รังคร๊อกดัลโลได้ปึ๊บจากนั้นเมื่อเราคลิกขวาขึ้นมานะครับให้เราคลิกซ้ายที่ช่องว่างตรงนี้นะครับปึ๊บจากนั้นกดฝากครับ ปั๊บเรียบร้อยครับ ม้าแห่งจินตนาการของเราจะเข้าไปเรียบร้อยนะนี่แล้วเราก็ เรียกม้าตัวใหม่ออกมา อ่าดีเน่อ่าปึ๊บเราก็เรียกดีเน่ออกมา ชึบคลิกขวากดฝากเหมือนเดิม นี่เห็นไหม อ่าแล้วก็ดูม ปั๊บ ชึบชึบ เสร็จสิ้นนะครับนี่คือเสร็จสิ้นละทีนี้เวลาต้องการเรียกใช้กดออกมาชุ่มเห็นไหม อ่าก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่า อ่าสมมุติว่า เราฝาก อ่าเราฝากนะเราแบบว่าไม่เอาอันนี้ไปด้วยเก็บไว้นี่ เราก็จะไม่มีม้านะครับเราก็ใช้คลังคร๊อกดัลโลไม่ได้นะเราก็ใช้คร็อกดัลโลไม่ได้ แล้วเราไปให้อาชีพอื่นนะ ตัวอื่นตัวละครอื่นมาเดี๋ยวลองดูนะครับอ่า เราสลับตัวเรียบร้อยนะครับเอารังคร๊อกดัลโลมานี่นะครับหยิบมาได้นะจากนั้นคลิกขวาแบบนี้นะครับคลิกขวาแบบนี้ชึบกดเรียกใช้งานได้ เห็นไหมครับ นี่ อ่า ฉะนั้นจากนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆมีรังคร็อกดัลโลแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถที่จะแบบว่า เฮ้ย ตัวละครนี้ ฉันไม่มี อ่า ฉันไม่มีคลังเลย ฉันต้องการม้าตอนนี้ ฉันต้องการม้าชนิดนี้ในการที่จะไปทำภารกิจตรงนี้ หรือไปสำรวจโลกแบบนี้ ฉันต้องใช้อาโดนัทก็สามารถโยกคลังคร็อกดัลโลได้ มาดูกันอีกอย่างหนึ่งว่า เอ่อ ตัวคร็อกดัลโลเนี่ย เราสามารถดึง จากตัวละครได้ไหม ถ้าไม่ใช้การฝากคลังนะครับ มาดูกัน อ่า เราจะมาดึงรังคร็อกดัลโล นะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะดึงได้แหละ เพราะว่าขนาดฝากคลังมันยังไอ้นี่ได้เลย ใช่ไหม ชึบ อ้าว ไม่สามารถกระทำการดังกล่าวได้นะครับ อ่า ในสถานะที่เรียกม้าออกมา อ๋อ เราเรียกม้าออกมาไว้ แปลว่าเราต้องเก็บม้าก่อนสินะ เก็บม้าเรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่าเราดึงได้ไหม ชึบ ก็ดึงได้แหละ ผมว่า นี่ดึงได้จริงด้วยนะครับ ก็ต้องเก็บม้าก่อนนะ ต้องเก็บม้าก่อนถึงจะสามารถดึงได้นะครับ แล้วก็เรียกใช้ม้า ฟึมฟึม ว้าวออกมาเท่จังเลย เย่นะครับ ในที่สุดผมก็มีสมบัติกับเขาสักทีนะ <laughs> นี่ถ้าเกมไม่แจกนี่ก็คงไม่ได้มานะครับ แล้วก็ เออ สำหรับบางคนที่เขาพยายามทำเขาก็นั่นแหละนะ อืม อย่างน้อยก็ยังดีก็มีกับเขาบ้างนะ โอเค ไงก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมนะครับ ใครที่ยังไม่มี ใครยังไม่ได้ก็พยายามทำเข้านะครับ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ มันตอนนี้มันน่าจะง่ายขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามีการันตี มีอะไรอย่างเงี้ยมาให้นะ ทุกคนก็จะมีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับ ถึงแน่นอนนะ สงสาร เอ่อ ท่านหนึ่งที่เขามาลงในกลุ่มว่าแบบเขาเอาเวกไปเกือบเก้า ประมาณเก้าสิบอ่ะ อืม นะครับ สุด สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยจริงๆนะ ที่เขาพยายามทำขนาดนั้นนะครับ แล้วพอครบรอบ เกม สิบ ปี เกมก็แจกม้ามาตัวหนึ่ง คิดดูละกัน <laughs> นะฮะ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เย้